เคยคิดกันไหมครับว่าจะเป็นยังไงถ้า เอ ไอ สามารถเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเองได้ ไม่ใช่ด้วยการไปแก้โค้ดที่มันซับซ้อนวุ่นวายนะครับ แต่ด้วยการคุยกับตัวเองเพื่อทบทวนสิ่งที่ทำลงไป เหมือนกับที่คนเราทำกันเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึก framework ตัวใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเปลี่ยนวิธีที่ เอ ไอ เรียนรู้ไปตลอดกาลซึ่งก็คือ Reflexion ครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขนี้ก่อนเลย เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ตอนนี้หลายคนอาจจะยังงงๆนะครับว่ามันคือตัวเลขอะไร แต่เชื่อเถอะครับว่าตัวเลขนี้แหละ คือหัวใจของเรื่องราวในวันนี้เลย และนี่ก็คือความหมายของมันครับ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์คืออัตราความสำเร็จของ เอ ไอ Agent ที่ใช้ framework ใหม่นี้ ในการทดสอบเขียนโค้ดที่ขึ้นชื่อว่าโหดหินมากๆ ที่เรียกว่า Human Eval คือต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนด่านปราบเซียนของวงการ เอ ไอ เลยทีเดียวครับ การทำคะแนนได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาจริง ๆ เพื่อเห็นภาพว่ามันเจ๋งขนาดไหน ลองดูตัวเลขเทียบกันหน่อยนะครับ ตัวที่เก่งที่สุดก่อนหน้านี้อย่าง จี พี ที โฟร์ เนี่ยทำคะแนนไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่เจ้า Reflexion Agent ของเราเนี่ยกระโดดไปถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลย คือมันไม่ใช่แค่ดีขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่มันคือการก้าวกระโดดแบบทิ้งห่างตัวท็อปเดิมไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลย ทีนี้คำถามก็คือ แล้วทำไมผลลัพธ์นี้มันถึงน่าตื่นเต้นขนาดนั้นล่ะ คือเพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูที่ปัญหาใหญ่มากๆที่ เอ ไอ มันเจออยู่ นั่นก็คือเรื่องของการลองผิดลองถูกนี่แหละครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับ พวก Large Language Model หรือ แอล แอล เอ็ม เนี่ยมันฉลาดมากนะ แต่ข้อเสียของมันคือ มันเหมือนนักเรียนที่เก่งมากแต่ไม่เคยจำบทเรียนเลย คือพอทำข้อสอบพลาดไปข้อหนึ่งแทนที่จะจำแล้วไม่ทำพลาดอีก กลับไปทำพลาดแบบเดิมเป๊ะๆในข้อต่อไป ซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้น ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าวิธีการสอน เอ ไอ แบบเดิมๆ มันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ อย่างวิธีคลาสสิกที่เรียกว่า reinforcement learning เนี่ย โห มันต้องใช้ทั้งเงินทั้งข้อมูลมหาศาลเลยในการปรับจูนโมเดลแต่ละที ส่วนพวก แอล แอล เอ็ม agent ทั่วไป ก็จะทำตามแค่คำสั่งแรกที่ให้ไป พอพลาดแล้วก็พลาดเลย พลาดซ้ำๆที่เดิม เพราะมันไม่มีกลไกให้เรียนรู้จากความผิดพลาดนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละคือช่องว่างที่ Reflexion เข้ามาแก้ปัญหาพอดี และนี่ก็คือที่มาของพระเอกในเรื่องนี้ครับ framework ที่ชื่อว่า Reflexion ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาการไม่จำของ เอ ไอ นี่แหละครับ โดยวิธีที่ชาญฉลาดมาก หัวใจสำคัญของ Reflexions ก็คือ มันเปลี่ยนวิธีที่ เอ ไอ เรียนรู้ครับ แทนที่จะไปนั่งแก้โค้ดที่ซับซ้อนวุ่นวาย มันให้ เอ ไอ ใช้วิธีคุยกับตัวเองครับ คือพอทำพลาดปุ๊บ เอ ไอ จะสร้าง feedback สั้นๆ เป็นข้อความขึ้นมา เหมือนเขียนโน้ตเตือนสติตัวเองว่า เฮ้ย เมื่อกี้พลาดตรงนี้นะ รอบหน้าต้องทำแบบนี้ แล้วก็ใช้โน้ตนี่แหละ เป็นแนวทางในการลองครั้งต่อไป ง่ายๆ แค่นั้นเลย ซึ่งทีมวิจัยเองก็อธิบายไว้ชัดเจนเลยครับว่า กระบวนการนี้มันเหมือนกับวิธีที่คนเราเรียนรู้เป๊ะๆเลย คือพอเราทำอะไรพลาด เราก็จะมานั่งคิดทบทวนใช่ไหมครับ ว่าเอ๊ะพลาดตรงไหนนะ แล้วเราจะทำยังไงให้ครั้งหน้ามันดีขึ้น เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ Reflexion กำลังสอนให้ เอ ไอ ทำ โอเค ฟังดูน่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับ แล้วไอ้กลไกที่ว่าเนี่ยที่มันดูเรียบง่าย แต่ทรงพลัง มันทำงานกันยังไงกันแน่ มาดูกันครับ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันจะวนเป็นลูป สี่ ขั้นตอนง่ายๆครับ หนึ่ง. คือลงมือทำหรือ act ก็คือจะมีโมเดลตัวหนึ่งชื่อ actor เป็นคนลงมือพยายามทำงานให้เสร็จ พอทำเสร็จปุ๊บ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ สอง คือประเมินผลหรือ evaluate ซึ่งจะมีโมเดลอีกตัวที่ชื่อ evaluator มาให้คะแนนว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าผ่านก็จบไป แต่ถ้าไม่ผ่านก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ สาม คือทบทวนหรือ reflect ครับ ตรงนี้จะมีโมเดล self reflection ที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นโค้ชส่วนตัว เข้ามาเขียนสรุปสั้นๆ เลยว่าเมื่อกี้พลาดตรงไหน และสุดท้ายขั้นตอนที่ สี่ จดจำหรือ remember ไอ้โน้ตสรุปจากโค้ชเนี่ยก็จะถูกเก็บเข้าไปในความทรงจำเพื่อให้เจ้า actor เอาไปใช้ปรับปรุงตัวเองในรอบถัดไป แล้วก็วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสำเร็จครับ สรุปง่ายๆก็คือ มันเหมือนมีทีมทำงานกัน สาม คนครับ มีคนทำ มีคนตรวจ แล้วก็มีโค้ชสามตัวนี้ทำงานด้วยกันเป็นทีมเวิร์กเลย เอาละครับ พอจะเห็นภาพการทำงานของมันแล้วเนาะ ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด คือพอเอาไปใช้งานจริง ๆ ในโจทย์ที่มันยากๆและหลากหลาย ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง ไปดูกัน คือทีมวิจัยเขาก็จัดเต็มเลยครับ ไม่ได้ทดสอบแค่เรื่องเดียวนะ แต่เอาไปลองในสนามแข่ง สาม แบบที่แตกต่างกันสุดๆ ไปเลย ทั้งการตัดสินใจในโลกเสมือนจริง การใช้เหตุผลตอบคำถามยากๆ และแน่นอน การเขียนโค้ดเพื่อพิสูจน์ให้เห็นกันไปเลยว่า เฮ้ย หลักการนี้มันใช้ได้ผลจริงในทุกสถานการณ์ เรามาดูเคสตัวอย่างกันให้เห็นภาพชัดๆ เลยดีกว่า ในโลกจำลองที่ชื่อ ALFWorld เนี่ย เอ ไอ ได้รับภารกิจง่ายๆ มาหนึ่งครับ คือให้ไปตรวจสอบแก้วมักด้วยโคมไฟตั้งโต๊ะ รอบแรกปรากฏว่า fail ครับ เอ ไอ มันทำพลาด คือมันเดินไปเจอแก้วก่อน ก็เลยหยิบแก้วขึ้นมา แล้วค่อยเดินไปหาโคมไฟ ซึ่งมันผิดลำดับขั้นตอนนะครับ ก็เลยงง แล้วก็ทำภารกิจไม่สำเร็จ และนี่คือช่วงเวลาสำคัญครับ พอ fail ปุ๊บระบบ Reflexion ก็ทำงาน เอ ไอ มันก็คิดกับตัวเองออกมาเป็นข้อความเลยว่า อืม เราน่าจะหาโคมไฟก่อนนะ แล้วค่อยไปหาแก้ว โอเค รอบหน้าเราจะไปที่โต๊ะหนึ่ง หาโคมไฟให้เจอก่อน แล้วค่อยไปหาแก้ว นี่คือสิ่งที่มันคิดกับตัวเองจริง ๆ เลยนะครับ สุดยอดมาก แล้วผลก็คือ แน่นอนครับ พอถึงรอบที่ สอง เพราะมันได้บทเรียนจากความผิดพลาดของตัวเอง เอ ไอ ก็ทำภารกิจนี้สำเร็จอย่างถูกต้องเป๊ะๆเลยครับ ทีนี้พอมาดูภาพรวมทั้งหมดของการทดสอบใน ALFWorld นะครับ ปรากฏว่าเจ้า Reflexion เนี่ย มันช่วยเพิ่มอัตราความสำเร็จขึ้นมาถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งในวงการ เอ ไอ เนี่ย การเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าเยอะมากๆ เป็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว แล้วด้านอื่นล่ะ อย่างการใช้เหตุผลตอบคำถามยากๆ ก็ไม่น้อยหน้ากันครับ Reflexion ช่วยเพิ่มความแม่นยำขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็เป็นการพิสูจน์ว่ามันไม่ได้เก่งแค่เรื่องลงมือทำนะ แต่เรื่องคิดวิเคราะห์มันก็เก่งขึ้นด้วย และแน่นอนครับ กลับมาที่จุดเริ่มต้นของเราเรื่องการเขียนโปรแกรม ที่มันทำคะแนนได้ถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ใน Human Eval Python ซึ่งเป็นการสร้างสถิติใหม่ๆ ในหลาย benchmarks เลย และที่เจ๋งไปกว่านั้นคือ มันพิสูจน์แล้วว่าใช้ได้ดีกับภาษาโปรแกรมหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น Python หรือแม้แต่ Rust ก็ตาม ทั้งหมดที่เล่ามานี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขหรือคะแนนที่สูงขึ้นนะครับ แต่มันกำลังชี้ไปที่ภาพอนาคตที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ ของการเรียนรู้ในโลกของ เอ ไอ แล้วทำไม Reflexion มันถึงสำคัญขนาดนั้น ข้อแรกเลย คือมันเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ เอ ไอ มีความเป็นอิสระมากขึ้น ไม่ต้องรอให้คนมาป้อนทุกอย่าง ข้อ สอง คือมันทำให้เราเข้าใจ เอ ไอ ได้มากขึ้นครับ เพราะเราสามารถอ่านความคิดของมันได้จากข้อความที่มันทบทวนตัวเอง มันไม่ใช่กล่องดำที่เราไม่รู้อะไรเลยอีกต่อไป และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก คือมันทำให้ เอ ไอ ปรับตัวและเก่งขึ้นได้เอง โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินเสียเวลามหาศาลไปกับการเทรนโมเดลใหม่ทั้งหมด สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันเล่น ๆ ครับว่า จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อวันหนึ่ง เอ ไอ ที่เราสร้างขึ้น มันไม่ได้แค่ทำตามคำสั่งไปวันๆ แต่สามารถเรียนรู้ เติบโต และพัฒนาตัวเองจากประสบการณ์ได้เหมือนกับมนุษย์เราจริง ๆ นี่แหละครับ คือภาพอนาคตที่เทคโนโลยีอย่าง Reflexion กำลังพาเราทุกคนมุ่งหน้าไป